โอ้ยหิวจังเลย เอ๊ะ ร้านค้านี่ โอ้ มาม่าราคาเท่าไหร่ครับ มาม่าเหรอ ราคา20 บาท คือว่า อะไรเหรอ รีบๆจ่ายตังมาสิ ผมตังไม่พอครับ อ้าวถ้าตังไม่พอก็คืนมาม่ามา ไม่นะครับ ทำไมไม่ คือว่าผมตังหมดแล้วไม่ได้กินอะไรมาหลายวันเลยด้วยนายไม่มีตังค์ใช่ไหม ถ้างั้นนายก็เอาไปเลยฟรีๆแต่เป็นหนี้อยู่นะ เอ๊ะทำไมล่ะครับดีแค่ไหนแล้วที่ได้ไป และอีกอย่างที่นี่คือเจแปนถ้าไม่ทันอาทิตย์นี้ฉันจะฟ้องได้เลยครับ1 บาทจิ๊บจอยสบายมาก โอเค ห้ามไม่ทันอาทิตย์นี้นะ นี่มันเป็นการอิ่มที่สุดที่ดีที่สุดใน3 วันเลย แล้วจะหางานที่ไหนทำล่ะเนี่ยมันไม่มีสักงานเลย เพราะขนเนี่ยแหละ ตัวปั่นตัวการ ได้ยินว่าเฮ้ย ไม่มีงานทำใช่ไหม ใช่แล้วครับผมไม่มีงานทำเลยเพราะขนมันร่วงอันนี้ไป เอ๊ะ อ๋อ ดูแลอากาศยานรันเวย์เหรอ ใช่ โอ้เฮ้ย อ๋อ หายไปแล้ว เอ๊ะ เยอะมาก ลองดูก็ได้บันทึก การบิน เอ๊ะนี่มันงานอะไรล่ะเนี่ยขับมาไกลมากแล้วนะยังไม่ถึงที่หมายสักที รถอะไรก็ไม่รู้เนี่ยจะพังแล้วเนี่ย ให้ฉันมาขับมา แต่ก็ดีแค่ไหนแล้วที่ฉันมีรถ แต่ก็ไม่รู้นะรถคันนี้ มันจะดับไหมเนี่ย กลัวมันพังมาก หวังว่างานนี้จะเป็นงานที่ไม่เหมือนสวิตเกมนะว้า เฮ้ยตัวอะไรช่างเถอะ ขอให้งานนี้ราบรื่นละกัน ไหนดูสิ งานที่เขาว่ามา ออฟฟิศเอกสารใช่ไหม ไปที่ออฟฟิศ เพื่อเช็ค ยินดีต้อนรับรันเวย์สกอตแลนด์ว้าผมตกใจ โอ้โทษทีนายมาตกเป๊ะจนฉันลืมสำรวมเลย โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอครับ เอาละงานนี้ง่ายมาก ก็แค่ขึ้นไปบนหอคอยแล้วก็รอ สายจากการบินเข้าติดต่อมา อ๋อโอเคครับ ถ้าที่ลงจอดไม่โอเค ก็ไม่ให้ก็บอกเขาว่ายังไม่พร้อมลงถ้าพร้อมลงก็เอาลง อ๋อครับผมแล้วงานนี้ก็เป็นงานที่เร็วมากแล้วมันก็เร็วเหมาะสำหรับนายอย่างดีเลยเพราะนายเป็นม้าป่ายังไงล่ะโอ้เหรอครับเนี่ยเหมาะกับผมเหรอเสร็จงานนี้นายจะได้ 30,000 40,000 ถ้าดีนายจะได้ 40,000 เอาละฉันจะต้องรีบไปแล้วแล้วเจอกันโอ้เดี๋ยวก่อนนะครับคุณบอสโอเค ไปที่หอคอยอากาศยาน โอ้โห บรรยากาศมืดมิด เปลี่ยวๆ ทางขึ้นก็โอ้โห มืดจังเลยเราดูสิที่กันนี่มันเล็กมาก โอ้ ฉันควรติดต่อโบเพื่อขอความช่วยเหลือในการทำงานคืนนี้ บ๊อบหรือโบ เฮ้บ๊อบสวัสดีนะผมพนักงานคนใหม่ โอ้สวัสดีเช่นกันนะยินดีต้อนรับฉันชื่อบ๊อบนะ แผนในคืนนี้ของฉันคือเก็บกรวยและให้รันเวย์พร้อมลงจอดอ๋อโอเค ครับผมเหมือนมีคนติดต่อมาดูหน่อยสิ สวัสดีฉันเองบอสได้ยินฉันไหม อ๋อคุณได้ยินฉันไหมโอ้ใช่บอสฉันมาที่นี่แล้ว บางกล่องก็จะถูก ฉันสั่งของมาไปเอาอยู่ด้านล่างนะ วางซ้อนกันบนห้องเลย นายเอาขึ้นมาบนห้องแล้ววางซ้อนกันบนห้องโอ้เข้าใจแล้วครับจะทำเรื่องนี้ โหวางอย่างนี้เลยเหรอครับ ไหนล่ะรถส่งของ เหมือนจะขับผ่านอยู่นู่นๆกลับผ่านไปแล้วหรือเปล่าผมมองไม่เห็นผมขอเพิ่มแสง แอร์คอกอะไรคือแอร์คุก หยิบได้ทีละกล่อง ผมเอาขึ้นมาก่อนอันนี้ละ ชึบ ง่ายมาก แต่ยกได้ทีละกล่องก็หนัก วาง โอ้ย เกิดอะไรขึ้น รันเวย์ background เป็นสีแดงเหรอ อันภารกิจต่อไปก็ไปสำรวจอัปเดตการบินเลยนะแล้วก็ไปดูอยู่ข้างประตูเลยนะอัปเดตตรงนั้นแหละโอ้โหครับตรงไหนเอ่ย นี่ไงข้างประตู โอ้สองสายการบินมีเยอะจังเลย ว้า เมื่อกี้อะไร ผีหลอก เมื่อกี้ผีหลอก ฉันรู้ว่านายตกใจแต่ฉันไม่เห็นมีอะไรเลยเอ๊ะทำไม อ๋อ ไม่นะ เอ้ย เกิดอะไรขึ้นโอ้ไม่นะ มันเสียหาย แปลกๆมีคนรบกวน เครื่องยนต์นี้ ชื่อ อ๋อ ให้มันเป็นตามสีที่ถูกต้อง ยังเป็นแดงยังเป็นอันนี้อยู่ได้แล้ว คุณบ๊อบครับคุณรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นโอ้ฉันไม่รู้หรอกนะมีคนพยายามจะติดต่อหอคอยอีกรอบ ฟังสิ สวัสดีสวัสดีมีใครไหม ใช่ มีคนอยู่ที่นี่ ยังไม่จะแจ้งทราบเมื่อสนามบินปลอดภัย โอเคละฉันพวกเราจะรอ โอ้ฉันต้องไปเก็บกล้วยแล้วคราวนี้ โอ้บ๊อบ แต่งตัว กางเกง ง่ายจังเลย ไหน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 เราเก็บช่วยบ๊อบไม่ได้เหรอ อ๋อ โอ้บ๊อบเก็บทีเดียวเลย บ๊อบไปไหนต่อ แต่เขาก็ล้างแล้ว เขาล้างยังไงให้มันหายไป ไม่มีจุดที่เก็บฉันควรบอกพนักงานเที่ยวบินว่าเขาพร้อมลงจอดแล้วเริ่มกันเลย แต่ว่าวิญญาณเมื่อกี้นี้ ผมไม่รู้เลยมาจากทางถนนที่ผมขับผ่านหรือเปล่า ไหนเครื่องบิน เครื่องบินล่ะนั่นไง มืดจัง เย่เครื่องบินลงจอดแล้ว อันนี้โรงเก็บเครื่องบิน ถัดจาก หอคอย ไม่ไกลเลยขยะ ทำไมเขาไม่ดูแลเลยเนี่ย อะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทิ้งทิ้งทิ้ง ชุบ ว้าว นี่ไง สีแดงเหมือนกันน่ะ เก็บได้สัก2อันไหม รวมหมดแล้วเก็บได้คนละอันจริงๆ จริงด้วยแฮะ ไปทิ้งกันเลย งานง่ายได้เงินเยอะด้วยแล้วเนี่ย ก็บอกว่าจะให้ตั้ง 2 50,000 20,000 40,000 ขึ้น เยอะมาก ถ้าผมเสร็จงานวันไหน ไม่ได้ปิดประตูสักทีเลยนะ ต่อไป รู้สึกว่า ยังไง มีเสียงเหรอ มีเสียงของเครื่องบินไม่รู้จักมา มีใครอยู่ไหมครับ คุณไม่สามารถลงจอดได้โดยไม่มีการวาดกราว พฤษภาคม พฤษภาคม บางอย่างน่ากลัวได้เกิดขึ้น อะไรขึ้น นานแค่ไหนจนกว่าคุณจะลงจอด ไม่มีเวลาที่ไป เราต้องลงจอด เฮ้ย เอาล่ะครับ เตรียมพร้อมแบ็กกราวด์พร้อมลงจอดได้เลย เตรียมตัวสำหรับการลงจอด เอ๊ะ เราต้องมี background ในการลงจอดสิ หรือว่าเฮ้ย อะไรเนี่ย สายการบินอะไรกัน ไม่เอานะ อย่าบอกนะว่า งานนี้อ่ะ มันเป็นงานที่มีคนตาย ไม่เอานะ อะไรเนี่ย ฉันไม่เข้าใจอีกแล้ว มันเสียงแย่มาก เป็นนาทีที่ไม่ค่อยดีเลย พยายามติดต่อ คุณยังอยู่ไหมครับ โอ้ เขาไม่ตอบเลย สวัสดีเซอร์โปรดตอบ Hello sir โปรดตอบ คุณควรเรียนเพิ่มเติมเกี่ยวกับงานนี้ ก่อนที่จะเข้า ฮะ หมายความว่าไง คุณเพิ่ง ทำเรื่องใหญ่หลวง นายมองไม่เห็นพวกฉัน นี่คืออะไร คุณกำลังพูดอะไร งานนี้เป็นงานที่ผมมองไม่เห็นเหรอ เล่นตลก มีคนจะเล่นตลกกับฉันหรือยังไง น่าจะใช่แหละ เครื่องกำเนิดไฟฟ้า โอ้ไฟฟ้า มีคนเล่นตลกเรื่องแบบนี้เหรอ ยังมาพูดเรื่องเล่นตลก ผีทำนั่นแหละ 40,000 บาท 30,000 40,000 ตกเป็นของผม อะไรเนี่ย เอาลงให้หมด อ้าว ต้องทำแบบนี้เหรอ เฮ้ย ฮะหลีกเลี่ยงยังไง ตกใจ <laughs> ปิดประตู บ๊อบ นายช่วยฉันทีเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ ฉันจำเป็นต้องรีบ ต้องได้รับไฟล์ที่หายไปเป็นเวลานาน โอ้ยไฟล์หาย เหมือนเหตุการณ์ <laughs> จู่ๆไฟล์โดนลบ เหมือนเหตุการณ์ที่ผมทำให้ครูเลย <laughs> โอ้ยเปลี่ยวเปลี่ยวแบบนี้น่ากลัว เปิด เอาละ ไปหาไฟล์ข้อมูล ทำไมมันกระจายอย่างนี้ อาลาโปรกซิ อ๋อ นี่ไง เขียนยาวจัง อัมโปร <laughs> ผีหลอก ปะโถมันมาทำอะไรเมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นไหมมัน น่าตกใจมาก บันทึกส่วนตัว มันก็แปลกเกินผมก็ตกใจ มันทำไม่ดีเลยนะ ไปที่หอคอย เอาไฟล์ไปกัน หอคอยปิดปิด เสร็จสิ้นแล้ว ว้าว นั่นคืออะไร แปลก มันฟังดูเหมือนมาจากอินเตอร์คอม มาจาก PC อินเตอร์คอมอะไร อินเทอร์เน็ต อินเตอร์คอม มีคนพยายามที่จะติดต่ออีกรอบ สวัสดีมีใครอยู่ไหม นี่คือสายการบินสเปน อ๋อ ใช่ครับ ยังมีคนอยู่ ว่าแต่มีอะไรเหรอ เรากำลังลงจอดรันเวย์ได้ไหม เรียบร้อยไหม รันเวย์เรียบร้อยไหม ไม่มีปัญหาครับ ทุกอย่างเสร็จหมดแล้วลงมาได้ เฮ้บ๊อบ นายไปเก็บกลวยที่รันเวย์อีกได้ไหม โอ้ย บ๊อบ เกิดอะไรขึ้นกับหน้าของนาย
เก็บกลวย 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 คืนสุดท้ายของนาย
นายพูดเรื่องอะไร
คืนนี้เป็นคืนอะไรกัน
ความชัน ชัดเจนพร้อมลงจอดได้เลย เอาละเราจะลงจอดได้ในไม่ช้า รับรองบอสต้องพอใจแน่ ทำไมนายเป็นอย่างนี้นายน่าเป็นคนไปแล้ว นายไม่ใช่ชาว Roblox แล้วเหรอ หรือว่านายเป็น human ไปสิงร่าง Roblox เฮ้ยเสียงอะไร เสียงจากไหน เสียงอะไรนั่น เสียงเหมือนมาจากเสาอากาศ เหมือนมีอะไรผิดพลาดอีกแล้ว ที่นี่มีแต่สิ่งผิดพลาดปีน โอเค ก็ไม่ได้มีอะไรผิดพลาดนะ รู้สึกว่ามันเป็นเสียง ที่ไม่ใช่ ตัวของมันเลย เฮ้ย เฮ้ยบ๊อบ เฮ้ย บ๊อบหายไป ไม่นะ บ๊อบ แอบหนีไปแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ ที่รถ คือบ๊อบ ไหน แปลก ไหน ไม่เห็นมีบ๊อบ บ๊อบไปแล้วไปไหนแล้วเนี่ย ไม่ ยังไง ปืนนี่ โอ้แพง แพงมาก เอาอุซิอุซิโอ้ Roblox ตรวจสอบ เรดาร์สำหรับเฮ้ย ทำไมเครื่องบินเต็มไปหมดเลย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกับเรดาร์ เฮ้ย ไม่เอาหน้าคนลุกไม่เอา ฉันกลัว เฮ้ย เฮ้ยกระจกใคร โอ้ เกิดอะไรขึ้น ตรวจสอบรันเวย์เพื่อดูมีเครื่องบินมาหาไหม หรือไม่ ยังไง ต้องไปดูเหรอ เฮ้ยไม่เอานะ ทำไมไฟกระพริบ ดังอย่างนี้ เกิดอะไรขึ้น
อะไรเนี่ย อะตูดูดูหยิบปืนในออฟฟิศโอ้ทำอะไรเนี่ย ออฟฟิศ มันมีสองอันเนี่ย ออฟฟิศตรงนี้ แล้วอีกอย่างก็บอกออฟฟิศเป็นด้านบนอีกในตัวแปร ปืนอยู่ไหน ปืน กลับไปรันเวย์ ใครบังอาจ เฮ้ยศัตรูเหรอไม่ใช่โอ้โหเสียไปสี่นัด เรายิงได้จะไม่จำกัดอยู่ ยิงไปเลยยิงไปเลย โอเคไม่จำกัด ไหนใครมันทำอะไรกันนักกันหนามาไปฉันทนไม่ไหว เกิดอะไรขึ้น โอ้ นายนี่ ฉันติด อยู่ที่นี่มานานหลายปีแล้วตัวนี้ฉันจะล้างแค้น นายจะล้างแค้น กับฉันเหรอ ฉันต้องการโอกาสที่สอง ที่ฉันจะต้องมีชีวิตใหม่ ไม่ ไม่เอา ปีนโอ้ปีนได้แค่นี้ เข้ามาเลยชีวิตอะไรของแก ดังนั้น เป็นแก ไม่ฉันจะไม่เป็นบ๊อบฉันจะไม่เป็นบ๊อบ แกสร้างบ๊อบ มันมาแล้ว นี่นะนี่นี่ ยิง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 โอ้โอ้นี่แน่ นี่นี่โอ้ไม่ตายนี่ โอ้ เกิดอะไรขึ้น โอ้ รันเวย์สุดร้อนจริงๆ ผมเป็นบ๊อบเหรอ หรือว่าบ๊อบยังนั่งอยู่ แต่ผมไม่เห็น ฉันอะไรฉันอยู่ที่ไหนบ๊อบกลับมาแล้ว มันเป็นแค่ฝันร้ายเหรอ มันเกิดขึ้นจริงเหรอ ไม่เดี๋ยวก่อน ที่อธิบายทุกอย่าง เรื่องเก่าเหล่านั้นในออฟฟิศ ฉันต้องออกจากที่นี่ฉันไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้แล้ว ไม่งั้นฉันไม่รอดแน่ฉันจะโทรหาตำรวจ และเรียกกู้ภัยมา บ๊อบเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ยฉันสับสนไปหมดแล้ว บ๊อบกลับมาแล้ว ฉันควรจะบอกเขา ไม่นะ ฉันไม่สามารถกลับมาที่นี่ได้อีก คุณรอด เย้ ผมรอดแล้วผมมีตังค์จ่ายหนี้ เย้
โอ้โห ถึงกลับมาที่นี่เลย ฉันแค่แกล้งเล่นๆนะ ไม่ครบไม่เป็นไรหรอก ที่ญี่ปุ่นเราใจดี
เหรอครับ รับไป 8,000
เอ๊ะ บาทเดียวไม่ใช่ 8,000 เอ๊ะ เอาเงินมาแต่ไหนเนี่ย
รับไปเถอะนะครับ
โอ้โห ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก เป็นบุญคุณอย่างมากเลย
อ๋อ ผมก็ขอบคุณที่ให้มาม่าผมเหมือนกัน เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ กับประสบการณ์ที่น่ากลัวที่รันเวย์ และผมก็ได้ปราบผีร้ายนั่น และได้ช่วยคุณบ๊อบไว้ทำให้เขากลับมาเป็นปกติ ผมเลยได้ทิปจากการ
ทำให้รันเวย์หลุดออกจากการถูกผีครอบงำได้สำเร็จ
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่รับชมรับฟัง ไว้เจอกันคราวหน้าครับ